มหาชนนะครับ มาในนามนายกสมาคมชาวยโสธรนะครับ มาเยี่ยมปูชนียบุคคลของเมืองยโสธรคือพ่อดาวนะครับ เอาความห่วงใยของลูกหลานเมืองยโสธรเข้ามาหาพ่อนะครับ มาให้กำลังใจพ่อตอนนี้พ่อแข็งแรงขึ้นแล้วแล้วกันสำคัญที่สุดนะครับนำเอาคำเว้าของท่านพลตรีนันท์ศรีอินทร์นะครับรองแม่ทัพภาคที่สองซึ่งส่งความห่วงใยฟานผ่านคลิปมาให้พ่อนะครับวันนี้พ่อเห็นแล้วดีใจป่ะพ่อเห็นคลิป
เออ ที่มีที่ที่ใจดำ
ดีใจหลายนะครับ แข็งแรงขึ้นกันย้อนกำลังใจจากซุ่มเฮาเนี่ยแหละครับ ทุกคนได้ผู้ใดต่อไปเนี่ย ผู้ใดเบิ้งคลิปพ่อดาวนะครับ ผมอยากเบิ้งให้ให้เบิ้งให้จบส่งของขวัญรางวัลเข้ามาในคลิปให้พ่อนะครับให้พ่อเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่ง นี่คือปูชนียบุคคลนี่คือบรมครูของยโสธรเฮานะครับ ของแผ่นดินไทยเฮาพร้อมนะครับ ฝากขอบคุณทุกคนเด้อที่เขามาเบิ้งคลิปพ่อนะครับแล้วก็เบิ้งให้จบครับแล้วก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจพ่อเลยนะครับขอบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณดำโจดน้ำ
ขอบคุณ ขอบคุณครับเป็นขอบคุณครับ